สวัสดีค่ะพี่โอ๊คนะคะ
สวัสดีครับ
ทุกคนมดอยู่กับพี่โอ๊คนะคะ เจ้าของร้านฟาร์มไม้น้ำนะคะ ที่คลิปที่แล้วเรามาถ่ายกันนั่นเองค่ะ แล้วคราวที่แล้วค่ะพี่โอ๊คตอนที่มดมามดแอบเห็นพี่โอ๊คตั้งตู้ค่ะเขาเรียกว่าตู้ paludarium ใช่ไหมคะพี่แล้วมันแตกต่างจากตู้ไม้น้ำยังไงคะ
ใช่ครับผม คือเป็นตู้ paludarium ก็คือครึ่งบกครึ่งน้ำอะครับ ก็คือมีส่วนที่อยู่บนบก
อ๋อ
แล้วก็จะมีส่วนที่อยู่ในน้ำด้วย จะต่างกับพวกเทอราเรียมสวนกรวดตรงที่ว่าจะต้องมีโซนที่เป็นน้ำเลยไว้เลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้
ถ้ามดอยากจะเริ่มต้นตั้งอะค่ะอยากจะรบกวนพี่โอ๊คอะเล่าตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยว่าเออทำยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะเริ่มจากอะไรค่ะ
ก็ตอนแรกก็ขึ้นอยู่กับขนาดตู้ก่อนนะครับ ว่าเราเราจะใช้เป็นตู้แนวไหนแนวสูงแนวเตี้ย ทีนี้การจัด layout ก็เป็นไปได้หลายแบบ เราอาจจะใช้ของธรรมชาติหมดเลย ใช้ขอนไม้ก้อนหินมาวาง
ค่ะ
แล้วก็เล็งว่าจะปล่อยน้ำตรงไหน จะดูดน้ำจากตรงไหน ให้มันแบบให้มันไหลเวียนให้ดีครับให้เป็นเป็นระบบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดทำเป็นอย่างอย่างอย่างอันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้คือเรายิงโฟมเอาเพราะว่ามันเป็นตู้สูง
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยใช้ใช้โครงสร้างเป็นแผ่นพลาสติกอะครับ
ค่ะ
ทำเป็นโครงสร้างก่อน แล้วก็ยิงโฟมเข้าไป
อ๋อ
จากนั้นก็พ่นสี
อ๋อ
ครับพ่นสีให้เหมือนก้อนหิน แล้ว
แล้วก็ค่อยลงปลูก
แล้วก็ค่อยครับลงปลูกต้นไม้เนี่ย
แล้วใช้เวลานานไหมคะกี่วันที่จะเริ่มเริ่มตั้งโครงเริ่มกว่าจะลงต้นไม้ได้
ประมาณ ทั้งหมดก็ประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆครับ
อ๋อใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะแล้วพี่โอ๊คมีวิธีการจัด layout หรือว่าเลือกต้นไม้ยังไงให้สวยงามแบบนี้คืออย่างเช่นมดอะค่ะตั้งตู้ไม้น้ำมันก็จะมีหน้าต่ำหลังสูงเพื่อแบบว่าให้สวยงามพี่โอ๊คมีวิธีการยังไงอะคะ
ถ้าเรื่องความสูงความเตี้ยก็คล้ายๆกันครับคือไม้ที่เวลาโตและขนาดสูงก็ไว้ด้านหลัง
อืม
แล้วก็ไล่ลงมาเป็นเตี้ยเตี้ยเตี้ยแต่ว่าส่วนมากที่เลือกเอามาจัดในตู้
อ๋อ
paludarium เนี่ยครับ
ค่ะ
มันจริงๆก็ใช้ได้หลายชนิดนะครับ ใช้ไม้น้ำได้เกือบทุกชนิดเลย
อ๋อ
แต่ผมจะเลือกพันธุ์ที่ว่าแข็งแรง แล้วก็ไม่ต้องการความชื้นมากเป็นพิเศษในการมาปลูกครับ
ค่ะ อ๋อแล้วต้องมีตัวช่วยอะไรไหมคะ
คือส่วนมากนี่ไม้น้ำจะมีทั้งใบบกใบน้ำใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ
ทีนี้การจะใช้มาอย่างเงี้ยก็ต้องเอาเฉพาะใบบกมาก่อน แล้วก็ปลูกในที่นี้เราก็ต้องตอนจัด
อ๋อ
layout ครับ ก็ต้องคิดว่าจะมีน้ำไหลผ่านตรงไหนบ้าง
อ๋อ
ซึ่งรากของต้นไม้พวกนี้ต้องมีน้ำไหลผ่านมันถึงจะอยู่ได้ครับ
โอ คือแล้วมีไอตัวที่พุ่งๆออกมานี่คือ
อ่าตรงหมอกนี่ก็คือช่วยช่วยให้ความชื้นไปอีกอีกขั้นหนึ่ง
อะไรคะ อ๋อคือนอกจากน้ำที่ไหลผ่านนี่ก็อาจจะยังไม่พออาจจะต้องเป็นการใช้เขาเรียกอะไรนะคะ
ครับ ใช่ ใช้หมอกใช้หมอก
อ๋อเป็นหมอกใช่ไหมคะเป็นตัวตัวเครื่องเหรอคะหมอกนี่คือ
อ่าเป็น mist อ่า mist maker ครับเป็นเครื่องเล็กๆต้องเสียบปลั๊กเอา
อ๋อ เสียบปลั๊กแล้วก็จะพ่นหมอกออกมาอะไรเงี้ยแล้วอย่างเช่นตู้ของมดอย่างเงี้ยก็ใช้ระบบกรองไม่รู้ตู้แบบนี้ใช้ด้วยไหมคะ
ครับใช้เป็นปั๊มครับใช้เป็นปั๊มตัวหนึ่งจะแอบอยู่ด้านหลัง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่ง ก็น้ำที่ไหลลงมาจะไหลลงมาข้างหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วน้ำก็จะซึมไปด้านหลัง
อืม
ซึ่งเราก็จะทำที่กั้นเอาไว้ไม่ให้ทรายไม่ให้ เศษใบไม้อะไรเข้าไปแล้วก็ปั๊มตัวนี้ก็ปล่อยขึ้นมาข้างบนอีกที
ค่ะ อ๋อ
พวกทรายพวกหินพามิดเนี่ยก็จะกลายเป็นกองไปด้วยไปในไปในตัว
อ๋ออยู่ในตัวเลยอ๋อก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เหมือนตู้ไม้น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ช่วยให้น้ำใสด้วยช่วยให้
ครับ อ่า
ให้ความสะอาดของตู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วตู้เนี้ยค่ะพี่โอ๊คเลือกต้นไม้อะไรมาลงบ้างคะ
อ่าหลักๆนะครับจะเป็นใบแฉกแคระครับผมใบแฉกแคระที่จะเป็นใบเล็กๆเล็กๆซึ่งก็เป็นหนึ่งในเฟิร์นเฟิร์นน้ำเหมือนกัน
อ๋อเป็นเฟิร์น
เฟิร์นรากดำแล้วก็มอสที่ใช้จะเป็นมอสตะขาบ แล้วมอสนี้เลี้ยงง่ายทน
อ๋อ ค่ะ
ครับที่เหลือก็มีอนูเบียส อนูเบียสใบด่างอนูเบียสนานา
ค่ะ
แล้วก็บูเซปเราก็ใช้เป็นบูเซปด่างเลยครับลูกค้าที่มาสั่งเขาต้องการต้นไม้ที่หายากนิดนึง
อ๋ออ๋อเป็น special
อ่าก็เลย จัด ใช่จัดแล้วก็ผมใช้เป็นวาบิคุสะด้วยครับคือว่า
ค่ะ
สองก้อนที่เห็นเนี่ยครับ
ในนี้มีวาบิคุสะด้วยทุกคน
อันนี้ ใช่นี่คือวาบิคุสะลูกหนึ่งส่วนตรงนี้ก็คืออีกลูกหนึ่งครับ
อ๋อเป็นเป็นลูกมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นลูกที่ผมทำเอาไว้แล้ววางลงไปเลยสองลูกจากนั้นเราก็เอาพวก sphagnum moss เนี่ยมาวางเพิ่มตรงไหนที่อยากื
อ ม
เอามอสลงหรือว่าเอาเอาพวกอนูเบียสเอาเฟิร์นรากจิ้มลงไปนิดนึงก็ใช้ sphagnum moss ในการรักษาความชื้นให้มันอีกที
อ๋อค่ะ
ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกไม้ข้อครับใช้พวกไม้สีแดงบ้างเขียวบ้างปนกัน
อ๋อสลับเพื่อให้สวยงามใช่ไหมคะ
ให้มันดู ครับปกติตู้ paludarium เขาจะใช้พวกไม้ชื้นพวกเฟิร์น พวกเฟิร์นอะไรอย่างนี้ในการเลี้ยงแต่ว่าของเราเนี่ยจะแตกต่างออกไปหน่อยโดยที่เราใช้ต้นไม้น้ำทั้งหมดเลย
อืม อ๋ออ๋อถ้าเกิดปกติแล้วเขาจะใช้ต้นไม้แบบอื่นอะไรเงี้ย
อ่าไม้ไม้ไม้บกไม้ไม้ชื้นเฉยๆพวกไม้พวกสับปะรดสีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ
แต่ว่าของเราเราเราเอาไม้น้ำมาใช้ทีเนี้ยมันเลยต้องการความชื้นมากกว่ามากกว่าปกติหน่อย
ค่ะ
ก็จะจำเป็นเรื่องหมอกถ้าเปิดหมอกไว้เนี่ยความชื้นจากหมอกมันก็จะไปทั่ว
อ
ทีนี้เราก็สามารถ
ื ม
ลงต้นไม้ไว้ที่สูงที่ต่ำอะไรได้
อ๋อ
มากกว่าเดิม
แล้ววิธีการดูแลตู้ครึ่งบกครึ่งน้ำแบบนี้ค่ะต้องมีวิธีการดูแลยังไงคะพี่โอ๊ค
ครับก็หลักๆเลยตัวปั๊มที่เราใช้อะครับ ก็ควรจะแอบไว้ที่ที่สามารถถอดออกมาล้างได้รวมทั้งสายอะไรด้วยครับเราจะได้ไม่ลำบากถ้าเกิดว่ามันเกิดตันขึ้นมา
อ๋อ
อ่า ส่วน
แล้วเรื่องไฟนะคะ
เรื่องไฟนี่ก็เหมือนไม้น้ำครับเปิดประมาณหกถึงแปดชั่วโมงต่อวัน
อื ม
แล้วเราต้องดูด้วยว่าเราเอาตู้นี้วางตรงไหน
ค่ะ
เพราะอย่างพรุ่งนี้ที่เราเอาไปวางมันค่อนข้างที่จะสว่างครับเราก็อาจจะให้เขาลดชั่วโมงไฟลง
ค่ะ อืม
ส่วนการตัดแต่งแล้วก็ทำความสะอาดนะครับก็คล้ายๆตู้ไม้น้ำทั่วไป ถ้าเป็นพวกไม้ข้อพอมันยาวเกินไปเราก็ตัดแล้วก็สามารถเอาไปปักตรงที่ว่างได้อีกเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าครับ
มันก็จะขึ้นมาเอง
ครับ
มันมีตะไคร่อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ
ตะไคร่อ่าถ้าตู้แบบนี้ตะไคร่มันก็อาจจะขึ้นได้เฉพาะโซนที่เป็นน้ำอะครับ
อืม
ทีนี้เราก็ดูแลถือว่าน้อยหน่อยถ้าเทียบกับไม้น้ำก็แค่เช็ด
ค่ะ
เปลี่ยนน้ำนิดหน่อยครับ
อื
อืมไม่ต้องดูแลมากครับตู้แบบนี้
มนะคะ ก็ถือว่าดูแลไม่ยากนะคะทุกคน แล้วอย่างเงี้ยแอบถามพี่โอ๊คว่าคือสิริรวมราคาเหมือนกับว่าไม้น้ำที่ใช้ในตู้เนี้ยแบบต้องใช้งบเท่าไหร่
อืมจริงๆก็แล้วแต่ที่เลือกนะครับแต่ถ้าอย่างตู้เนี้ยเราใช้ค่อนข้างเอาแต่ไม้แพงๆมาลงครับ
อืม อ๋อ
ก็อาจจะแบบสูงอยู่ราคา
สูงอยู่แล้วถ้าคนเริ่มต้นนะพี่โอ๊ค
แต่ยังไม่ได้
<laughs> อะไรนะ
ยังไม่ได้คำนวณ
ยังไม่ได้คำนวณเรื่องราคานะคะทุกคนเพราะว่าคนนี้เขาจัดเต็มนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติอย่างคนเริ่มต้นเลยสมมติอยากจะทำแบบนี้บ้างพี่โอ๊คจะแนะนำเขายังไงดีในเรื่องของต้นไม้เอ่ยหรืออะไรเอ่ยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อืมแรกๆก็ใช้พวกไม้ข้อธรรมดาก่อนก็ได้ครับโลทาร่ารัดวีเจียอย่างเงี้ย
อืม อืม
จิ้มจิ้มจิ้มไว้ให้ให้น้ำผ่านรากพวกเนี้ยโตง่ายแล้วพอพอรากมันเริ่ม เริ่มยึดแล้วครับ
ค่ะ
อ่าความชื้นก็จะไม่ต้องมาก
อ๋อก็จะแบบ
ซึ่งหมอกเนี่ยเราอาจจะต้องเปิดประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นเราอาจจะเปิดปิดได้เพราะว่าต้นไม้มันชินกับสภาพความแห้ง้แล้ว
ก็ชินแล วอ๋อทีเนี้ยพวกเลเ layout เราก็ทำของเราขึ้นมาได้เองเลยถูกไหมคะตามแบบอย่างทำแบบของของพี่โอ๊คก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้ไม้แบบที่พี่โอ๊คแนะนำนะทุกคนก็ถือว่าไม่ได้ยากมากเนาะก็ถ้าเกิดเรามีงบประมาณเท่าไหร่เราก็ใช้ต้นไม้ที่ประมาณนั้นด้วยอุปกรณ์ด้วยอะไรก็ทำแบบเริ่มต้นไปก่อนนะคะทุกคนแอบบอกได้ไหมคะว่าในเนี้ยต้นไหนแพงสุดคะพี่โอ๊ค
อืมครับ ประมาณนั้น ต้น นี้ครับต้นบูเซบบูเซบด่างครับผม
อ๋อบูเซบด่างค่ะทุกคนนะคะถ้าจะมาซื้อที่ร้านนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะต่อต้น
ปกติขายต้นละหกร้อยห้าสิบครับ
อืมต้นละหกร้อยห้าสิบทุกคนของมันต้องมีนะคะแอบแบบคิดอยู่เหมือนกันว่าเคยจะซื้อมาปลูกในตู้ของเรานะคะจะถามพี่โอว่าต้นไม้ทั้งหมดเนี้ยเป็นของฟาร์มไม้น้ำหมดเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหต้นไม้สวยๆในตู้นี้ก็คือที่ฟาร์มไม้น้ำภูเก็ตคือมีจำหน่ายทุกแบบเลยเกือบแปดสิบสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะ
อ่าครับผมครับ
และนอกจากนี้พี่โอ๊คยังรับทำอะไรบ้างคะ
ก็ช่วงนี้ก็เราก็รับจัด layout ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ ไม้น้ำหรือว่าตู้แบบเทอราเรียมหรือว่า paludarium อย่างนี้
โอ
ก็รับเหมือนกัน
้
ครับ
สวยงามนะคะสำหรับใครที่ต้องการเอาตู้สวยๆแบบนี้นะคะไปตั้งโชว์ที่ร้านอาหารร้านกาแฟหรือแม้กระทั่งไปตกแต่งบ้านสามารถนะคะเข้ามาที่ฟาร์มไม้น้ำภูเก็ตแล้วเขาก็จะจัดสรรให้คุณนะคะแล้วก็ถือตู้สวยๆกลับบ้านได้เลยค่ะทุกคนยังไงถ้าเกิดใครสนใจที่จะจัดหรืออยากจะรู้ข้อมูลเนาะเพราะมดมาหลายครั้งเลยแล้วพี่โอ๊คก็ให้ข้อมูลดีมากคือถ้าคุณแบบสนใจเรื่องไม้น้ำสนใจเรื่องการตั้งตู้อะไรเงี้ยสามารถเข้ามาที่เนี่ยแล้วคือจบเลยให้ข้อมูลดีให้คำแนะนำดีและที่สำคัญมีครบทุกอย่างเลยนะคะยังไงถ้าเกิดใครสนใจอย่าลืมเข้ามานะคะพี่โอ๊คร้านเปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวันปิดเฉพาะวันพฤหัสครับผม
อ๋อเปิดทุกวันนะคะปิดเฉพาะวันพฤหัสนะคะถ้าใครสนใจก็เข้ามานะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอ๊คมากๆเลยนะคะที่มาสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวจะมารบกวนอีกบ่อยๆอ๋อเดี๋ยวลืมไปค่ะทุกคนตู้เนี้ยคือยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์พรุ่งนี้พี่โอ๊คจะเอาไปส่งลูกค้าหมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกอย่างจะฟูแบบสวยงามกว่านี้อีกเนาะแล้วเราจะขอแอบตามพี่โอ๊คไปส่งลูกค้าด้วยไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนอย่าลืมตามไปดูกันต่อนะคะ
ครับ ได้
ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ step ต่อไปเราก็จะไปส่งลูกค้าแล้วค่ะเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าตอนติดตั้งต้องทำอะไรบ้างตามติดพี่โอ๊คไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านลูกค้าแล้วนะคะชื่อร้านเจเปิลค่ะทุกคนร้านสวยมากค่ะเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้ก็หาที่วางกันอยู่นะคะทุกคน
อากาศชื้นๆก็เปิดไว้ได้ครับ เปิดไว้บ้าง แต่ก็คอยสังเกตหน่อยถ้าเกิด
แต่ถ้าเกิดอากาศร้อนๆนี่ไม่ไม่ไม่เปิดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ควรใช่ครับปิดไว้
ตอนนี้นะคะก็พอมาถึงที่ร้านก็ติดกรองติดไฟนะคะ แล้วก็เซตระบบต่างๆนะคะ งามมากๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอ๊คมากๆเลยนะคะที่แบบว่าพาเรามาด้วยนะคะ
ครับ
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมคะ
ก็ยังไงก็ฝากเพจฝากร้านด้วยครับฟาร์มไม้น้ำภูเก็ตครับผม
นี่เข้าไปติดตามนะคะ ถ้าชอบตู้สวยๆแบบนี้ก็สามารถไปติดต่อที่ฟาร์มไม้น้ำให้พี่โอ๊คนะคะ จัดให้สวยๆแบบนี้แล้วก็ยกกลับบ้านได้เลยนะคะทุกคน
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยนี่ค่ะนี่ขอบคุณค่ะ